สาวเรนู อันนี้ อยู่ห้องนอนสาวเรนูนะคะ แล้วหนู แล้วหนูทำไมหนูไม่มานอนตรงนี้อะคะลูก ทำไมหนูต้องไปนอน มาลูกมา นอนตรงนี้มา โอ๊ย แล้วหนูทำไมหนูต้องไปนอนข้างนอกด้วยล่ะคะลูก มาม่าใช่ไหม ตัวนี้ตัวใหญ่มาก อันนี้ตัวนึงอีกตัวนึงเอ้ยตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ลูก ลูก น้องชายนะคะเขาจะตัวเล็กมาก สามวันค่ะสามวัน ก็เกิดได้สามวัน ตัวตัวพี่ ตัวพี่ตัวใหญ่มาก หนูตัวใหญ่มากเลยนะคะลูก สาวหนูก็เอา มา มานอนอยู่ที่ห้องนอนด้วยค่ะ ทำใจไม่ได้ เอา ไปไหนคะลูกแล้วหนูที่หมุนไปไหนอ่ะเดี๋ยวหายใจไม่ออกแล้วเนี่ย เลี้ยงแล้วก็ไม่อยากที่ให้ใครอ่ะ มาม่าไม่อยากให้ใครเลยอ่ะเวลาเลี้ยงแล้วมันก็รักอ่ะ ไป มาม่าไปแล้วนะมาม่าจะไปทำงานแล้วนะคะ มาม่าไปทำงานแล้วนะคะลูก วันนี้มาม่าเข้าบ่าย อ่ะไปไปนอน